เอาละค่ะ มาถึงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ มีใครรออยู่บ้างสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นั้นดวงของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ คลิปนี้นะคะทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนนั้นรับพลังงานแต่สิ่งดีๆ รับฟังแต่ด้วยความเพลิดเพลินแล้วกันนะคะ อะไรไม่ดีให้มันทิ้งลงไปในช่องนี้ ขอให้ทุกคนเข้ามาและรับพลังงานดีๆในทุกๆวันค่ะนะคะ พี่หมอจะพยายามอัพคลิปทุกวันนะคะ เอาเป็นว่าเรามาฟังกันสนุกๆนะคะ แล้วก็บางทีนะคะอาจจะแบบว่าว่า เอ๊ะ นะ เออ จังหวะนี้นะคะ เรานะกำลังทำอะไรเนี่ยมันดีไหมนะคะ ประมาณว่าณไพ่ตรงเนี้ยขอให้เป็นส่วนหนึ่งละกัน พี่พูดตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้ระบุ คนใดคนหนึ่งนะคะนะ โอเคค่ะ อ่ะ จากตรงเนี้ยนะคะจะพูดถึงเกี่ยวกับเลขนำโชค การเงิน การงาน ความรักของคนมีโสดหรือคนมีคู่ประมาณนี้ค่ะ และคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นค่ะ ขอทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง พี่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เลขนำโชคสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ อ่า นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนที่ร่าเริง น่ารัก สดใส และก็ชอบท้าทาย ไม่ชอบให้ใครผูกมัดใช่ไหมนะคะนะ เออ คือต้องการแบบว่าอยู่ อ่า ลักษณะแบบการใช้ชีวิตแบบ คือขอให้ทุกวันนะคะ นะคะ เออ มีกำลังใจดีๆ ขอให้ทุกวันนั้นนะคะ แบบมีแต่ความสุขได้ไหม ฉันไม่อยากเครียดซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะเป็นนะคะ นั่นแหละคือคนที่เกิดวันศุกร์หรือเปล่านะ โอเคค่ะ เลขนำโชคตามมาหรือเปล่า เลขนำโชคนะคะ อย่าง พี่ยังไม่เห็นมีเข้ามาเลยนะคะ นะ เลขนำโชคนะคะ นะ พี่ยังไม่เห็นมีเข้ามานะ ไม่ต้องนอย ไม่ต้องนอยค่ะ นะ ไม่ต้องนอยนะ อืม นะคะ เลขนำโชคนะคะ โอเคค่ะ เลขนำโชคนะจ๊ะ เลขนำโชคนะคะ เอาเป็นขำๆได้ไหมอ่ะ <laughs> นะ เออ เลขนำโชคนะคะ นะ เอ๊ะ หรือว่าพลังงานนะคะ หน้าไพ่ของพี่หรือพลังงานที่พี่เปิดนั้นไม่มีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ <laughs> เออ สอบนิดหนึ่งนะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะ อ่า โอเคค่ะ เลขสี่ค่ะ เลขสี่นะจ๊ะ เลขสี่ค่ะ นะ เลขสี่นะจ๊ะ เลขสี่นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ แค่นี้แล้วกันนะคะ อ่ะ สำหรับคนนะคะที่เกิดวันศุกร์นะคะ นะคะ เลขนำโชคของคุณนั้นนะคะ คือเลขสี่ สอง และก็ ศูนย์ค่ะ สี่ สอง ศูนย์นะคะ สี่ สอง ศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะคะ สี่ สอง ศูนย์ แล้วก็หนึ่งค่ะนะคะ อ่า จากตรงนี้นะคะ อีกรอบนะ สำหรับดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนมีนาคม หกแปด นะคะ เลขนำโชคนะคะ ก็คือเลข สี่ สอง หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ คือณตรงเนี้ย ในเรื่องของการเงินน่ะ ใน อ่า ขอให้คุณนะคะ นะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายอะ อาจจะต้องแบบว่าคำนึงถึงความจำเป็นนิดนึงค่ะนะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย คำนึงถึงความจำเป็น เวลาเราจะหยิบยื่น อ่า หยิบยื่นนะคะ ใช้ตังค์ทีละก้อนเนี่ยก้อนเนี่ย บางทีเรารู้สึกแบบเสียดายนะ บางที เอ๊ะ มันถึงในเรื่องของคราวที่จำเป็นฉันต้องจ่าย อย่างเงี้ยนะคะ เราต้องก็ต้องจ่ายแหละ แต่บางทีอะไรที่มันตัดทอนได้ ควรรีบตัดทอนแล้วก็ออมหน่อย ในช่วงเดือนมีนาคมพี่กังวลว่าตามหน้าไพ่เนาะ ประมาณว่า เออ อาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้จ่ายโดยที่เราไม่ได้รู้ล่วงหน้าอะไรเงี้ย ที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะนะ สำหรับ เอ่อ คนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะ โอเคค่ะ จากตรงนี้นะคะ ในเรื่องของของการเงินเนี่ย ก็อาจจะให้ระมัดระวังนิดนึงในการ การหยิบยืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หยิบยืมอะนะคะ นะ บางที เอ่อ ถ้าเราเนี่ยเป็นคนขี้สงสารนะคะ เอ่อ เราต้องรู้จักปฏิ- ปฏิเสธนิดนึงนะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ นะคะ ทุกคนภายนอกเขาแบบคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็มีเมตตานะ สงสารคนง่าย ใครขอหยิบยืมหน่อยนะคะ คุณก็ให้เขาแล้วแหละนะ บางทีนะ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะได้คืนไหม ไม่เป็นไรแค่นี้น่ะ คุณก็จะคิดว่าลักษณะแบบนั้น แต่บางที เอ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินค่ะ พี่เห็นว่าไม่ว่าเรื่องต่างๆเนี่ย บางทีการที่เราช่วยเหลือ เอ่อ บางทีมันจะนำความเดือดร้อนให้คุณน่ะ ไม่สบายใจเองนะคะ ไม่สบายใจนั่นเองค่ะ นะ อ่ะ คือในเรื่องของการงานค่ะนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะ สำหรับใครเนาะ ที่ต้องการที่จะหางานทำ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะ แล้วก็ อ่า เป็นงานที่คุณน่ะรักและก็ชอบนะคะ แล้วคุณทำมันได้ดีด้วยซ้ำไปนะคะ ส่วนสำหรับนะคะ เอ่อ คนนะคะ คนที่มีงานทำแล้วนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องขององค์ทำงานลักษณะแบบส่วนรวมอะค่ะ เป็นองค์กรเนี่ย อาจจะระมัดระวังเรื่องของการที่ เอ่ เขาพูดจาสื่อสารผิดพลาดนะคะ แล้วก็ทำให้จับประเด็นหลักผิดอะค่ะ แล้วก็เป็นลักษณะของการว่า เอ๊ะ เราเนี่ยนะคะทำผิดพลาดไปหรือเขากันแน่อะไรเงี้ย คือเหมือนแบบว่าสื่อสารกันผิดพลาดจนทำให้งานต่างๆเนี่ย ทั้งเป็นองค์กรหรือว่าเป็นกลุ่มคนหรือเป็นทีมเวิร์คของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะ อ่า เสีย เสีย คำว่าเสียหมายถึงว่า คือเราตั้งแผนไว้ว่า เอ๊ะ เราเนี่ยจะทำงานให้เสร็จในวีคนี้สัปดาห์นี้ กลับกลายว่างานมันล่าช้า หรือแม้กระทั่ง หรือไม่กระทั่งก็ลูกค้าไม่โอเค หรือแม้กระทั่งคือมันผลกระทบคือรู้เรื่องเลย ทางต่างคนต่างที่แบบว่า เฮ้ย แบบว่ามา แต่ต่างคนต่างไม่ได้มาลงโทษกันอะนะคะ ไม่ได้โทษคนอื่นนะ แต่ก็ทำให้งานมันล่าช้าได้นะคะ ทุกคนก็ต้องรับ รับผิดชอบพร้อมเหมือนกันนะคะ ไม่มีใครมาโทษใครหรอก แต่ลักษณะของการว่า เอ๊ะ เราสื่อสารกันผิดพลาดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ระมัดระวังคู่แข่งดีๆ ถ้าใครประกอบธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรเงี้ย ก็ระมัดระวังคู่แข่งที่จะแบบ เฮ้ย มาแข่งมาเปิดร้านข้างๆเรา หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเรานะคะตั้งใจทำดีแล้วสินค้าของเราหรือผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ อ่า สำหรับความรักค่ะ สำหรับความรักนะคะ คนโสดนะคะ เอาเป็นว่านะ คนโสดเนี่ยนะคะ กรณีที่นะคะ ที่เป็นยัง อ่า เป็นวัยเด็กจนสู่วัยรุ่นนะคะ นะ คุณก็ยังร่าเริงในความเป็น อ่า สมวัยของคุณแหละนะคะ แต่ถ้า อ่า กลางๆขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้เรื่องของคนโสดค่ะ พี่เห็นว่าคุณจะจริงจังกับ เอ่อ การงานแล้วก็ฐานะมากๆเลย สำหรับคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ คุณจะค่อนข้างที่จะ จะดูนะ จะดูในเรื่องของการงานฐานะชัดเจนเลย แล้วคุณก็ต้องให้คนคนนั้นน่ะค่ะ สามารถเป็นที่พึ่งของคุณได้ด้วย ต่างคนต่างต้องการที่พึ่งซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของฐานะ แล้วก็คุณน่ะเป็นคนที่ชอบคนอัธยาศัยดี ภายนอกต้องเป็นคนอบอุ่น ที่อยู่กับคุณได้แล้วรู้สึกอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณชอบคนแบบนั้นหรือเปล่า อ่า สำหรับคนมีคู่ค่ะ แน่นอนค่ะ คนมีคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ลักษณะทุกช่วงวัยนะคะ ณ ตรงนี้มีความรักดีๆต่อกันเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับคนที่ อ่า วันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนนี้ มีโอกาสที่เข้าพิธีวิวาห์ หรือมีโอกาสที่จะมีคนขอเราเป็นแฟน หรืออาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีความสุขนะคะ กันทั้งทุกฝ่ายเลยประมาณนี้ค่ะ และจากคำแนะนำตามหน้าไพ่นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะจ๊ะ นะคำแนะนำตามหน้าไพ่ค่ะ หนึ่งนะคะ อยากให้คุณนั้นนะคะ ดูแลสุขภาพนิดนึง อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้นะคะ เป็นอ่าลักษณะทางด้านมาอากาศนะคะ เปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่งในลักษณะของเชื้อไวรัสเงี้ย ขอให้คุณนั้นนะคะ อาจจะต้องป้องกันดูแลตัวเองมากหน่อยค่ะ มากๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้รักสุขภาพหน่อยนะคะ และในช่วงเดือน เอ่อ ขอโทษค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมรักสุขภาพตัวเองหน่อยหน่อยนะคะ แล้วก็ อืม แล้วก็ จากไพ่นะคะ จากไพ่เนาะ ก็มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีแหละ ขอให้เป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพหน่อยละกันนะคะ สำหรับคนที่เกิดเดือนนะคะ อ่า ขอโทษค่ะ เกิดวันศุกร์นะ วันศุกร์นะคะ ในเดือนมีนาคม หกแปด นั่นเองค่ะ นะคะ ว่าดวงชะตาของนั้นจะเป็นเช่นไรค่ะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนนะคะ อ่า ฟังแล้วก็ เอ่อ ดูเพื่อความบันเทิงละกัน ถ้าพูด พูดจาแบบว่าตะกุกตะกักบ้าง ขอโทษด้วยนะคะ พยายามที่จะปรับปรุงละกันนะ อืม ขอให้ทุกท่านนะคะที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตและที่สำคัญค่ะ ขอให้ทุกวันนะของคุณเป็นวันที่ดีนะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุ้มครองคุณและคนที่คุณรักนะคะ คนในครอบครัวเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จิ้มลิงก์นะคะ หน้าช่องเลย จะมีเพจอยู่สองเพจนะคะ เข้าไปทักทายนะคะ พูดคุยกันได้นะ หรือจะต้องการดูแบบไหน พิมพ์คำถามได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับคนมีคู่ขอให้แต่งงานไวๆนะ บ๊ายบาย